ขะดอทั้งอุบลออกแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ ทางน้ำท่วมก็ท่วมทางแดงก็แดง ทางบุรีรัมย์เพิ่นว่าแดงว่าซั่น โอ้ย ขะดอออกแล้วครับ เจ้าน้อยก็ไก่พอเกี่ยว นกมากินบัดอะนี่ ออกก่อนโมนกมากินบัดอะ นกกระปีดหน่อย ใกล้จะได้กินข้าวไหม้แล้วครับ ข้าวไหม้ข้าวหลาม ข้าวดอ ทางอุบลใกล้จะได้พวกเกี่ยวแล้วเด้อครับ เตรียมรถเกี่ยวไปท้ารถ นี่ ข้าวเจ้าสิบห้ากำลังจะออกแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่ายข้าวเจ้าสิบห้าให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมสวัสดีครับ